อนิเมะอนิเมโดยใจดีโปรเจกต์ .com
สวัสดีครับนี่พี่แบงค์จาก jdproject.com นะครับในครั้งนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิมนะครับหากน้องๆอยากเจอกับพี่แบงค์หรืออยากพูดคุยนะครับหรือสอบถามอะไรนะครับถ้าเข้ามาที่ jdproject.com ของพี่แบงค์แล้วนะครับก็เลื่อนเบราว์เซอร์ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับมองทางด้านขวาครับ จะเจออีเมลของพี่แบงค์นะครับเจอ Facebook กับ Line ครับซึ่งพี่แบงค์จะเช็ค Facebook ค่อนข้างบ่อยในวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็เช็คเกือบตลอดเลยล่ะสามารถติดตามความคืบหน้าของพี่แบงค์ได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็สามารถคลิก มาเจอกับพี่แบงค์ได้ในแฟนเพจได้เลยนะครับซึ่งข้างในก็จะมีอัลบั้มมีบทเรียนต่างๆของพี่แบงค์สอนเข้าไปเพิ่มนะครับ เมื่อวานมีน้องนะครับมาคุยกับพี่แบงค์ว่า มันมีปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่พี่แบงค์เจอบ่อยมากๆนะครับใน1เดือนเนี่ยจะเจอประมาณ 4-5 คนที่มาสอบถามปัญหาในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือใส่เสียงใน Flash ไม่ได้นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างไรเดี๋ยวพี่แบงค์จะมาสอนให้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องด้วยเพราะว่าพี่แบงค์ต้องขอไฟล์เสียงที่มีปัญหาของน้องเข้ามานะครับเพื่อใช้ในการสอนในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าพี่แบงค์ลืมขออนุญาตเขาว่าเปิดเผยชื่อได้ไหมหากเปิดเผยชื่อได้และน้องอยากให้เปิดเผยชื่อก็สามารถทักพี่แบงค์มาได้เนาะเดี๋ยวพี่แบงค์จะทำการขอบคุณอีกทีนึง โอเคตอนนี้นะครับก็เข้า Flash กันเถอะ Flash นะครับก็จะมี หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีให้เลือกเป็น Action Script 3 หรือ Action Script 2 นะครับน้องก็เลือกได้เลยว่างานของน้องจะเป็นตัวไหน พี่แบงค์ขอเลือกเป็น3แล้วกันนะครับหากเครื่องของน้องไม่ได้เปิด Library ขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นตัวเช็คว่าตอนนี้มีไฟล์อะไรเข้ามาอยู่ใน Flash เราบ้างนะครับ ก็ให้กด Ctrl L นะครับมันจะทำการเปิด Library ขึ้นมา ได้นะครับ Ctrl L นี้ใช้ได้ทุก CS เลยนะ3 4 5 5.5 Flash 6 และ CC กด Ctrl L ได้หมดนะครับ โอเคเริ่มต้นหากน้อง เพิ่งลงโปรแกรม Flash เป็นครั้งแรก ไม่เคยทดสอบใส่เสียงเลยนะครับและน้องไม่แน่ใจว่าเป็นที่ว่าลงโปรแกรมได้ไม่ดีหรือว่าเป็นที่ไฟล์เสียงทำให้ใส่เสียงไม่ได้พี่แบงค์มีไฟล์เสียงเอาไว้ใช้ในการทดสอบนะครับ ส่วนไฟล์เสียงที่พี่แบงค์จะแจกเนี่ยเวลาน้องดูในคลิปของพี่แบงค์นะครับมันจะมีตรงด้านล่างนะครับอย่างเงี้ย ตรงรายละเอียดนะครับใต้คลิปนะครับน้องสามารถเข้าไปกด show more แล้วก็ถ้าพี่แบงค์มีไฟล์อะไรแจกจะแปะเป็น path link ด้านล่างเอาไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เดี๋ยวพี่แบงค์จะ อัพไฟล์เสียงไว้ให้นะครับ พี่แบงค์กดไฟล์นะครับ import import to library อันนี้คือไฟล์เสียงที่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวมันคลิกครับเพื่อใส่เสียง สังเกตนะครับมันจะขึ้นโชว์ว่าไม่สามารถใส่เสียงนี้ได้นะครับ อาจจะมีปัญหาในการอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ก็ โอเค ตอนนี้เราใส่เสียงตัวนั้นไม่ได้ เรามาใส่เสียงตัวทดสอบของพี่กันดูครับ กดไฟล์ import import to library นี่คือเสียงทดสอบครับ test sound ดับเบิลคลิกครับ สังเกตว่า พอพี่แบงค์ดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บ ไฟล์เสียงจะหายแล้วมาโผล่ใน library เลยนะครับ มีไฟล์เสียงเรียบร้อยแล้ว ลองกดฟังเสียงดูครับ
ใจดีโปรเจกต์ .com
นะครับ ตอนนี้ก็มีไฟล์เสียงเข้ามาในเครื่องเรียบร้อยแล้ว แปลว่าตอนนี้ไม่มีปัญหา ที่ Flash นะครับ น่าจะมีปัญหาที่ไฟล์เสียงนะครับ แต่หากน้องคนไหนลอง test โดยการใส่ตัวไฟล์เสียง test ของพี่แบงค์ไปแล้วเนี่ย แล้วมันใส่ไม่ได้ อาจจะมีปัญหาที่ Flash นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ หากมีปัญหาที่ Flash นะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆครับ เข้า Google นะครับ แล้วก็หา quicktime มาลงนะครับ หรือพี่แบงค์จะแปะผ่านลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ คือ quicktime นะครับทำการสมัครอีเมลนะครับ พิมพ์อีเมลลงไป แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลด quicktime มาใช้นะครับ เราต้องลง quicktime เสร็จก่อน แล้วก็ปิด Flash เปิด Flash ใหม่นะครับ แล้วค่อยทดสอบใส่เสียงลงไปใหม่เนอะ ตัว URL ในการดาวน์โหลด quicktime นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์จะแปะเอาไว้ตรงผ่านด้านล่างของคลิปเหมือนกัน นะครับ โอเค หากใส่เสียง test ของพี่แบงค์ไม่ได้ ดาวน์โหลด quicktime นะครับ ส่วนน้องๆที่งงว่าแล้ว Flash CS3 CS4 5 5.5 Flash 6 CC ใส่เสียง test ตัวนี้ของพี่ได้ไหม พี่แบงค์ตอบได้เลย ได้ครับ เพราะพี่แบงค์ทำเสียงมาเป็นเบสกลางมาตรฐานกลางสามารถที่จะใส่ได้อยู่แล้วนะครับ พี่แบงค์ขอลบเสียงของพี่ออกก่อน วิธีการแก้ไขปัญหาไฟล์เสียงที่ใส่ไม่ได้นะครับ วิธีที่1นะครับ เราเข้าโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อเสียงนะครับ โปรแกรมอะไรก็ได้ ในที่นี้ของพี่แบงค์พี่แบงค์จะเลือกเป็น Sony Sound Forge นะครับ แล้วก็ขอเปิดไฟล์เสียงที่มีปัญหาขึ้นมานะครับ วิธีการใส่เสียงของพี่นะ บางทีพี่ชอบคลิกแล้วก็ลากเข้าไป แปะที่โปรแกรมเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พี่แบงค์เปิดไฟล์เสียงที่มีปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นเสียงบรรเลง นะครับ อันนี้คือเสียงที่มีปัญหาเนอะ วิธีการแก้ไขอันที่1นะครับ พี่แบงค์กดไฟล์ Save As นะครับ ขอเซฟไว้ที่หน้าจอ Desktop ก่อนนะครับ อันนี้พี่แบงค์จะใช้ชื่อว่าเพลงบรรเลงขีด Unicode นะครับ ก็คือพี่แบงค์จะเซฟไฟล์เสียงตัวใหม่นี้นะครับ เป็น128 นะครับ แล้วก็ ตัว Unicode นะครับ ลงไปด้วยนะครับ ที่พี่แบงค์เลือกเป็น128เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่แบงค์เห็นว่าคุณภาพเสียงโอเค แล้วก็ไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่หากน้องอยากได้คุณภาพเสียงสูงๆเลยก็เลือกเป็น 320 ก็ได้นะครับ แต่สำหรับงานทั่วไปพี่แบงค์ก็เลือกเป็น 128K ก็เพียงพอนะครับ เลือกใหม่ 128K แล้วก็ Unicode นะครับ ขอกด save นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเพลงบรรเลง Unicode นะครับ อยู่ไหนวะ นี่ อันนี้คือเพลงบรรเลง Unicode ของพี่แบงค์นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเอามาใส่ใน Flash กันดู กดไฟล์ Import Import to Library เลือกเลยครับ เพลงบรรเลง Unicode จึ๊กเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เข้ามาได้แล้ว นี่คือวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ ก็ เปิดไฟล์เสียงที่มีปัญหาขึ้นมาใหม่ นะครับ นี่นะครับ ไฟล์เสียงที่มีปัญหานะครับ เพลงบรรเลงจุด mp3 พี่แบงค์กดไฟล์ save as งานนี้นะครับ พี่แบงค์ไม่ได้เลือกเป็น mp3 นะครับ แต่เลือกเป็น จุด wave นะครับ WAV นะครับ แล้วก็ทำการเซฟ เดี๋ยวพี่แบงค์จะขอแปะชื่อเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ การสับสนนี้ก็จะเป็นเพลงบรรเลงขีด WAV นี่คือชื่อนะครับ อันนี้ ทำการทดสอบใส่เข้าไปใน Flash นะครับ ไฟล์ import import to library เลือกเพลงบรรเลงจุด wave ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มาอยู่ใน library แหละ แต่ส่วนใหญ่พี่แบงค์จะส่วนใหญ่นะครับ เวลาพี่แบงค์ทำงานเองเนี่ย พี่แบงค์จะไม่ค่อยเลือกจุด wave เท่าไหร่นะครับ จะเลือกเป็น MP3 มากกว่า เพราะว่าถ้าน้องลองสังเกตนะครับ ไฟล์จุด wave อันนี้ กับไฟล์ MP3 นะครับ ตัวไซส์นะครับ เนี่ย MP3 นะครับ แค่ 2,400K นะครับ หรือประมาณ 2 เมกกว่าๆนะครับ ส่วนไฟล์จุด wave นี่มัน 26,000K นะครับ หรือประมาณ 20 กว่าเมกนะครับ มันจะทำให้ตัว Flash ของเราเนี่ยขนาดใหญ่โดยใช้เหตุนะครับ ก็จะเลือกมาเป็นเซฟมาเป็น MP3 Unicode นะครับ ที่พี่แบงค์ชอบนะ ต่อมาปัญหาอีกอันหนึ่งที่น้องเจอกันนะครับ ก็คือใส่เสียงแล้วสมมุติถ้าเป็นเสียงพากย์เนี่ย แล้วพอเอาไปเล่นใน Flash เสียงมันอู้อี้นะครับ เสียงมันไม่เหมือนกับตอนที่เราฟังข้างนอก มีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ วิธีการแก้ไขครับ คลิกใน Library นะครับ เปิด Library ออกมากด Ctrl L น่าจะยังจำได้เนอะ แล้วก็คลิกขวานะครับ กด Property นะครับ เราเลือกตรงนี้นะครับเป็น RAW นะครับ เพราะว่าตามปกติเนี่ยของ Flash มันจะมีการบีบอัดเสียงในระดับหนึ่งนะครับ คือ Flash มันจะทำให้เสียงมันเล็กลงเวลาเล่นใน Flash นะครับ มันจะมีการบีบอัดเสียงด้วย เราก็เลือกเป็น RAW เลยครับ แล้วก็ลองกดโอเค แล้วก็เอาเสียงไปใส่ใช้ตามปกตินะครับ แต่หากว่าเสียงยังอู้อี้อยู่ ยังไม่ชอบใจก็เอา convert stereo to mono ออก แล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้เสียงของน้องก็จะได้มาเหมือนกับตอนที่ก่อนน้องจะใส่เข้าไปใน Flash แล้วนะครับ นี่ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการใส่ Flash คิดว่า trick พวกนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาของน้องในการใส่ Flash ได้ หากน้องคนไหนดูแล้วไม่เข้าใจยังไง ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หากยังไม่เข้าใจอยู่ มาเจอกับพี่แบงค์ได้นะครับใน Facebook Fanpage นะครับ ได้เหมือนกัน ในครั้งนี้พี่แบงค์อาจจะพูดเร็วไปนิดนึง อย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณน้องๆ มากๆที่ติดตามพี่แบงค์มาโดยตลอด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ